สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าที่น่ารักทุกคนนะคะ กลับมาอยู่กับมารีแล้วนะคะ ในช่องมารีฟอร์ดนะคะ วันนี้พิเศษหน่อยนะคะ มารีพาทุกคนนะคะ มาชมในงาน MOTOR SHOW นะคะ ปี 2022 นะคะ ตัวนี้นะคะข้างหลังของมารีนะคะ จะเป็น Next Gen ตัวใหม่นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะมารีจะพาทุกคนนะคะ ไปชมนะคะ Next Gen ตัวใหม่ทางด้านหลังของมารีนะคะ ว่ามีตัวไหนบ้างนะคะ ตามไปดูกันเลย นะคะด้านหน้าของ Wildtrak นะคะ Ranger Wildtrak นะคะ
แบบนี้มันน่าจะออกเป็น เอเวอเรสต์ฮะไอตัวคันแดงริมนู้น
ตัวนี้จะเป็น Ford Ranger Wildtrak นะคะ ภายในของ Wildtrak นะคะ ก็จะเป็นเดินด้ายสีส้มเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็พวงมาลัยไฟฟ้านะคะ นี่นะคะ หน้าจอนะคะก็จะมีขนาดใหญ่อย่างนี้เลยนะคะ ในเบาะจะ ปักคำว่า Wildtrak ตรงนี้ด้วยนะคะ ให้ดู ตัวนี้ก็จะเป็น Double Cab นะคะ Ranger นะคะ ตัวสปอร์ตนะคะ ตัวใหม่ล่าสุดของเราเลยนะคะ ดูห้องเครื่องกันนะคะ ตัวนี้ Double Cab 4 ประตูนะคะ แล้วก็นี่บันไดข้างก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ
ที่ลูกค้าเห็นนี่คือออกจากโรงงานเลยแต่งมาให้เรียบร้อยแล้ว แต่ถ้าลูกค้าอยากจะแต่งเพิ่มต้องคุยกับน้องเซลล์
จะให้ดูด้าน
นะครับก็เดี๋ยวลูกค้าชมรถให้เรียบร้อยก่อน
อันนี้ภายหลังด้านหลังของเรานะคะ เจ้า Double Cab Sport ตัวนี้นะคะ จะมีกล้องมองหลังให้ด้วยนะคะ ลูกค้า นี่นะคะ ตัวสปอร์ตนะคะ แล้วก็บันไดค่ะบันได บนท้ายนะคะ ตัวนี้ ไฟท้ายของเขานะคะ จะแปลกจากเดิมนะคะ ตัวนี้ตัวสปอร์ตนะคะ เดี๋ยวพาชมภายในกันนะคะ ภายในของเจ้าตัวสปอร์ตตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ แล้วก็
เสียดายเนาะ
สักคำว่าสปอร์ตตรงนี้นะคะ
เป็นไฟฟ้าหมดนะครับไฟหน้าออโต้
พวงมาลัยนะคะ ไฟฟ้านะคะ แล้วก็ หน้าจอที่มีขนาดใหญ่นะคะ นะคะ คอนโซลของเขานะคะ จะดูเรียบหรูนะคะ แล้วก็ด้านหลังของเขานะคะตัวนี้ ทรงสปอร์ตนะคะ ราคาของตัวนี้นะคะ 964,000 บาทนะคะ ต่อไปจะเป็น Raptor นะคะ ตัวนี้นะคะ น้องใหม่ของเราเลยล่าสุดนะคะ Next Gen ของเรานะคะ ตัว Raptor เดี๋ยวให้ดูด้านหน้ากันก่อนนะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นไฟอย่างนี้เลยนะคะ
ไอเสียทั้งคู่เลยครับเทอร์โบ
นี่นะคะ ตัว Raptor ของเรานะคะ ด้าน
ไม่ใช่ทุกอย่าง
ตรงนี้นะคะ
มันจะเทอร์โบมันอยู่ฝั่งไอเสียอยู่แล้วมันไม่อยู่ฝั่งไอ มันอยู่ฝั่งนี้ตลอด
ตัว Raptor ของเราตัวนี้นะคะ ราคาของเขานะคะอยู่ที่ 1,869,000 บาทเท่านั้นนะคะ ด้านหลังตัว Raptor นะคะ เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันบ้างนะคะ นี่คือด้านหลังของเจ้าตัว Raptor นะคะ มีดูไฟสวยงามมากนะคะ มีคล้ายกล้องหลัง
แย่งกันรักกันคนละสาม
ท่อนะคะ ตัวนี้เป็นท่อคู่นะคะลูกค้า ตัว Raptor นะคะ
สูบกาไฟอย่างเงี้ยครับผม
ภายในนะคะตัวนี้ ภายในของ Raptor นะคะ ดูสปอร์ตนะคะตัวนี้ นี่นะคะ มีปลั๊กไฟให้ด้วยนะคะ แล้วก็ด้านหน้าของเขา
Yeah. It's quite
เป็นตัวเอกของงานนะคะ เจ้า Everest นะคะ Next Gen Everest นะคะ ตัวนี้ด้านหน้าของเขานะคะ ก็จะเป็นกระจังหน้าอย่างนี้เลยนะคะ ใหญ่ๆอย่างนี้เลย พร้อมไฟด้านหน้าตรงนี้นะคะ สวยหรูมากๆเลยนะคะ เอเวอเรสต์ตัวนี้เป็น Everest Sport นะคะ ลูกค้านะคะ ราคาของเขานะคะจะอยู่ที่ 1,464,000 บาทนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวให้ดูด้านท้ายกันนะคะ ไฟท้ายของเขาสวยงามมากๆเลยนะคะสำหรับเจ้า Everest Sport ตัวนี้เนาะนี่นะคะ ให้ดูรอบคันกันก่อนนะคะ เดี๋ยวพาดูภายในเจ้า Everest ตัวนี้เนาะพิเศษยังไงนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมกันนะคะ
ไปตัวกัน
นี่นะคะ ภายในของเขานะคะ อันนี้ด้านหลังนะคะมีคนให้ความสนใจกันเยอะเลยนะคะสำหรับเจ้า Everest ตัวนี้นะคะ ภายใน Everest นะคะ นี่นะคะ หน้าจอขนาดใหญ่นะคะ ลูกค้าพวงมาลัยไฟฟ้า แล้วก็จะมีหน้าจอตรงนี้ด้วยนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะตัว Everest นะคะก็จะเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะคะ เป็นเบาะหนังนะคะ แล้วก็ปักคำว่าสปอร์ตตรงนี้นะคะ หน้าจอของเขานะคะตรงนี้ นี่นะคะจะเป็นหน้าจอขนาดเล็กนะคะ ตรงคอนโซลด้านหน้านะคะ อย่างนี้เลยนะคะ เป็นหน้าจอ LED นะคะ แล้วก็เป็นหน้าจอใหญ่ๆอย่างนี้นะคะ ภายในของเจ้า Everest ตัวนี้นะคะสวยงามมากๆเลยนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ ก็ทักมาสอบถามโปรโมชั่นได้นะคะท่านล็อกของเขานะคะ แล้วก็มือเปิดจะพิเศษหน่อยนะคะ จะเปิดตรงนี้นะคะ ดันเข้าหาตัวอย่างนี้นะคะ แล้วก็เปิดออกไปนะคะ นี่นะคะ แบบใหม่ของเรานะคะ ไฟหน้าอัตโนมัตินะคะ นี่นะคะคอนโซลให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ เอเวอเรสต์ตัวนี้นะคะในราคา 1,464,000 บาทเท่านั้นนะคะลูกค้า นี่นะคะ เดี๋ยวเปิดด้านหน้าให้ดูนะคะ ก็จะเป็นไม้ค้ำขึ้นไปอย่างนี้นะคะ เป็นแบบใหม่นะคะแล้วก็ภายในห้องเครื่องนะคะ นี่นะคะจะเป็นเอเวอเรสต์ไทเทเนียมนะคะ เป็นไทเทเนียมพัดนะคะ เป็นไม้ค้ำเหมือนกันนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว 4x4 นะคะ bi-turbo นะคะ นะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 1,854,000 บาทนะคะ คอนโซลด้านหน้านะคะ เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะคะลูกค้าตัวนี้นะคะแล้วก็มีหน้าจอเล็กๆตรงนี้ให้เหมือนกันนะคะแล้วก็หน้าจอขนาดใหญ่เหมือนกันนะคะ ตัวนี้จะเป็นเกียร์10 สปีดนะคะเป็น 4x4 นะคะเดี๋ยวให้ดูด้านหลังกันนะคะ แอร์ปรับตรงนี้ได้เลยนะคะ ดูด้านหลังกันนะ ด้านหลังจะเป็นเบาะ พับไฟฟ้า จะเป็นเบาะพับไฟฟ้านะคะตรงนี้ แล้วก็จะเป็นปิด อย่างนี้นะคะ ไฟท้ายนะคะไฟท้ายของเราก็จะเป็นตรงนี้ นี่นะคะ เอเวอเรสต์นะคะไทเทเนียมพาร์ 4x4 นะคะ ลูกค้าให้ความสนใจกันมากเลยแล้วก็มีสลูป ด้านบนนะคะเป็น moonroof นะคะแล้วก็แอร์นะคะ เป็นยังไงกันบ้างเอ่ยมาริพาชมนะคะภายในงานแล้วก็ตัวอย่างรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะลูกค้าท่านไหนนะคะที่สนใจนะคะอยากจะออกรถรุ่นใหม่นะคะ Next Gen นะคะตรงนี้นะคะก็ทักมาสอบถามโปรโมชั่นกับมาริได้นะคะเดี๋ยวมาริจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้ท้ายคลิปนี้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามกันด้วยนะคะขอบคุณค่ะ